วันหยุดมื้อนี้เฮาอยู่นำกันที่ Old House Cafe เป็นสไตล์ homey เด้อ feel ไปเที่ยวบ้านคุณยาย ร้านอยู่ถนนยมจินดาในเมืองระยอง มาตาม map ได้เลยจ้า ของตกแต่งในร้านส่วนมากสิเป็นไม้โทนอบอุ่นร่มรื่น มีชากาแฟ เค้ก homemade บอกเลยว่าชาเขียวถืกคิงฉันคัก มันแซ่บแฮงฉันตกใจราคาบักคัก มันบ่แพงเลยสาว ในร้านก็มีแต่มุมงามๆ มุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้ เป็นไดอารมณ์คือจั่งไปย่างเล่นอยู่บ้านหลังเก่าตอนที่อยู่กับยายเมียดนี่ล่ะ มีแต่มุมถ่ายรูปบักหลาย เป็นได เป็นไดเว้ามาแล้วก็คิดฮอดบ้าน คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อย นอนเรียงหน้ากระดานเบิ่งโทรทัศน์ไผที่กำลังมองหาคาเฟ่สไตล์วินเทจ บรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นนั่งชิลๆจิบกาแฟก็ลองมาร้านนี้เบิ่งเขามี photo booth ถ่ายภาพอยู่ข้างล่างนำนะย่างเข้ามาอยู่ข้างซ้ายก่อนขึ้นบันได ว่าสิลงจากชั้นสองจั่งสิเข้าไปถ่ายก็ลืมไปเลย ข้างหลังร้านก็เป็นสวนหินน่ารักมินิมอล ฉันเก็บหมดบ่ให้พลาดแม้แต่มุมเดียว แต่ข้างหลังสิร้อนเพราะว่าบ่มีแอร์ แต่บ่เป็นหยังทนได้เพื่อรูปที่สวยงาม